ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับ หากเพื่อนๆ คนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเงินเกม FIFA Mobile ดีๆ ซื้อ Premium Star Pass ราคาถูก หรือเติมเงินเกมโทรศัพท์อื่นๆนะครับ เพื่อนๆ สามารถสอบถามได้ที่ร้าน CookieLand Shop เติมเงินเกมราคาถูกได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลย ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน channel เล่นเกมไปวันๆกันอีกแล้วนะครับ และในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile หรือว่า FIFA Football กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนนะครับตอนนี้ก็คงเสริมทัพแล้วก็มีนักเตะเก่งๆอยู่ภายในทีมแล้วนะครับซึ่งลำดับต่อไปนะครับเพื่อนๆก็จะต้อง train level นักเตะเหล่านี้นะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานของนักเตะตัวนั้นได้อย่างเต็มที่นะครับวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาบอกวิธีที่ผมใช้ในการหานักเตะมา train level แบบง่ายๆแล้วก็รวดเร็วกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับซึ่งการหานักเตะมา train level ของผมนะครับก็จะมีหลักๆอยู่ 2 วิธีนะครับผมวิธีแรกนะครับก็ได้แก่การหานักเตะในตลาดครับซึ่งเมื่อผมเข้ามาในหน้าต่างตลาดแล้วนะครับผมก็จะเลือก search รายละเอียดที่ผมจะใส่นะครับก็มีอยู่ด้วยกัน 2 อย่างนะครับได้แก่ min และก็ max overall ครับซึ่งผมจะตั้งไว้ที่ min 70 แล้วก็ max 71 ครับในส่วนต่อมานะครับก็คือตำแหน่งของนักเตะที่เราอยากจะ train นะครับเหมือนในตัวอย่างของผมนะครับก็คือผมเนี่ยจะ train เอ็นโกโลกองเต้ขึ้นเลเวล 20 นะครับผมก็เลยติ๊กเลือกแถบมิดฟิลด์ทั้งหมดเลยนะครับผมที่ต่อมาก็คือการเลือกนักเตะนะครับผมจะเลือกนักเตะที่ไม่มีคนตั้งรับราคาไว้นะครับแล้วให้เราไปตั้งรับสูงสุดนะครับผมซึ่งจำนวนที่ผมจะออเดอร์ในแต่ละครั้งนะครับก็คือผมจะซื้อออเดอร์ละ 3 ตัวครับแล้วก็จะไปหาตัวอื่นเพิ่มเติมเหมือนกับในตัวอย่างในหน้าจอเลยครับเพื่อนๆบางคนนะครับอาจจะงงว่าทำไมผมไม่กดซื้อออเดอร์หนึ่ง10 ตัวไปเลย เหตุผลก็เพราะว่าหากเรายิ่งออเดอร์ไปหลายๆตัวนะครับมันก็เหมือนเป็นการเพิ่มโอกาสให้เราได้นักเตะมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ในทางกลับกันนะครับหากเรากดออเดอร์เดียวหลายๆตัวนะครับเพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่านักเตะ stat 70ถึง71 ในเกม FIFA Mobile นะครับมีเป็นร้อยๆตัว ซึ่งโอกาสในการเปิดได้ตัวซ้ำเนี่ยก็ยากมากๆ ด้วยเหตุนี้นะครับก็จะส่งผลให้เรานะครับได้ตัวนักเตะมาน้อยนั่นเองครับหลักๆแล้วนะครับผมจะตั้งดักไว้ตอนเวลาก่อนที่ผมจะนอนครับพอตื่นเช้ามานะครับผมก็จะได้นักเตะมาแทบครบทุกตัวที่เราออเดอร์เอาไว้เลยครับผมต่อมาในวิธีที่2นะครับก็คือวิธีการเปิดการ์ดหานักเตะเอามาอัพนั่นเองครับซึ่งการ์ดที่ผมจะเปิดเป็นประจำเลยก็คือการ์ด TOTW ครับที่เราจะต้องเข้าไปใน Store คลิกหัวข้อ Event Offer แล้วก็เลือก TOTW ครับส่วนมากแพ็คที่ใช้แต้ม TOTW Point ในการเปิดนะครับจะเปิดได้นักเตะ TOTW stat 70-75 ซะส่วนใหญ่ครับผมก็จะนำการ์ดนักเตะเหล่านี้นะครับมาเป็นวัตถุดิบชั้นดีในการ train level นักเตะหลักของผมครับอีกทั้งเรายังสามารถลุ้นรับพวกตัว TOTW ตัว top ๆมาขายเพื่อต่อยอดในการทำทีมได้นั่นเองครับผมและสุดท้ายนะครับก็เป็นคำถามที่เพื่อนๆหลายๆคนนะครับถามผมเข้ามากันเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับว่าถ้าเราจะ train นักเตะจากเวล1ถึงเวล30เนี่ยจะต้องใช้เงินทั้งหมดกี่บาทนะครับตารางที่ผมขึ้นให้นะครับก็มาจากเพจ FIFA Mobile League นะครับเขาคำนวณให้ว่าเราจะต้องใช้เงินในการอัพทั้งหมดประมาณ 15M ไม่รวมค่านักเตะครับผมเพราะว่าค่านักเตะนะครับจะถูกหรือจะแพงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่ใช้ train ครับผมทั้ง 2 วิธีที่ผมได้บอกไปนะครับก็เป็น 2 วิธีที่ผมใช้หานักเตะมา train level นักเตะหลักของทีมผมในปัจจุบันนะครับผมก็หวังว่า trick เล็กๆน้อยๆที่ผมนำมาบอกเพื่อนๆในวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนได้ไม่มากก็น้อยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยอยากให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติมหรืออยากจะแนะนำอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ